สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปูชา จะ ปูชะนียานัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ธัมโม สักกัจจัง โสตัพโพนติ ขอนอบน้อมแด่องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอถวายความเคารพคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมีกับคณะเจ้าภาพญาติโยมสาธุชน ที่มาร่วมในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อพูนศักดิ์ จิตเวชประเสริฐ ณ ศาลาฌาปนสถานวัดป่าบากศรีเกตพูนชัยแห่งนี้ เวลาจากนี้ไปเป็นเวลาของการฟังธรรม ซึ่งเป็นกิจเบื้องต้นในการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพตามธรรมเนียมประเพณีชาวพุทธ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลา 10 กว่านาทีในการฟังธรรม ก็เป็นการปลุกทำให้เรานั้นได้เกิดความสนจิตใส่ใจในเรื่องราวของชีวิต ในเรื่องของความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย หรือแม้แต่สัจธรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา โดยเฉพาะวันนี้หลายท่านเดินทางมาจากหลายถิ่นหลายที่ ในฐานะเป็นญาติโดยสายโลหิต และก็เป็นญาติโดยธรรม เพื่อที่จะไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะที่เรานั้นเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายบ้าง เป็นญาติโดยสายโลหิต แล้วก็ผู้ที่รู้จักมักคุ้น ผู้ที่ร่วมงาน ฉะนั้นต่อจากนี้ไปท่านที่ประนมมืออยู่ก็วางมือทั้งสองประคองไว้ที่หน้าตัก ฟังด้วยกิริยาอาการสบายๆ ซึ่งอากาศในวันนี้ก็ทำให้เรานั้นเกิดความรู้สึกเย็นจิตเย็นใจ และเมื่อได้เดินทางมาถึงวัด ซึ่งเป็นสถานที่เราให้ความเคารพ แล้วก็ได้สำรวมระวังเรื่องของกาย เรื่องของวาจา เป็นปกติวิสัยของชาวพุทธว่า เราเดินทางไปไหนมาไหน เรามักจะคล้อยตาม หรือว่าปฏิบัติตนให้ถูกกาลเทศะในสถานที่นั้นๆ การฟังธรรมก็เช่นเดียวกัน ก่อให้เกิดประโยชน์อยู่มากอยู่พอสมควร ซึ่งการฟังธรรมนั้นประโยชน์ที่เกิดขึ้น หรือว่าอานิสงส์ที่เกิดขึ้น ท่านบอกว่าทำให้ได้ฟังสิ่งใหม่ ได้ใส่ใจเรื่องเก่า บรรเทาความกังขา เป็นสัมมาทิฏฐิ แล้วก็มีสติมั่นคง นั่นคือประโยชน์อันเกิดขึ้น โดยเฉพาะงานฌาปนกิจศพเป็นงานที่เรามีโอกาสได้ร่วม ในสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่ง หลายครั้ง แล้วก็มีโอกาสฟังธรรม ฉะนั้นพระแต่ละรูปแต่ละองค์ที่ท่านแสดงธรรมให้ฟังนั้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่มีความรู้ มีจริยวัตรอันงดงาม มีข้อคิดข้ออรรถข้อธรรม นำพุทธพจน์ หรือว่าเป็นขุมทรัพย์จากปากพระโอษฐ์นำมาถ่ายทอดให้พวกเรานั้นได้รู้ตาม โดยอาศัยพระศาสดาซึ่งเป็นผู้ให้กำเนิดของพระศาสนา ฉะนั้นพระศาสดาเนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าท่านได้เสียสละในหลายเรื่อง สละทรัพย์ สละยศ สละบริวาร สละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแสวงหาโมกขธรรม แสวงหาความจริงแท้ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ แล้วก็นำมาเปิดเผย นำมาแจกแจงให้ทุกชีวิตได้รู้ตาม จนกระทั่ง ณ ปัจจุบันก็เป็นเวลา 2,500 กว่าปีแล้ว ที่เราชาวพุทธให้การยอมรับนับถือ ฉะนั้นการฟังเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยได้เกิดปัญญา เรียกว่าสุสสูสัง ลภเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา หากเราจะย้อนไปถึงสมัยครั้งพุทธกาล ในยุคต้นๆ มีแต่การฟังเป็นเบื้องต้น ท่านเรียกว่าวิมุตติยุค ยุคแห่งการหลุดพ้น ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คือวัปปะ ภัททิยะ มหานามะ แล้วก็อัสสชิ ถือว่าเป็นปัญจวัคคีย์ก็คือนักบวชที่เกล้าผมไว้อยู่บนศีรษะ ให้การอุปัฏฐากดูแลสิทธัตถดาบส สมัยที่ยังครองเพศเป็นดาบส แล้วก็ปฏิบัติธรรมอยู่ เป็นยุคเบื้องต้น หลังจากนั้นพระองค์บรรลุธรรมแล้วเนี่ยก็ทรงแสดงธรรมให้กับปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟัง แล้วก็รุ่นหลังๆ อีกเป็นพันๆ รูป นั่นก็คือยังไม่มีการปฏิบัติธรรมในส่วนของเดินจงกรมนั่งสมาธิ ปฏิบัติอะไรที่มันยิ่งยวด ฉะนั้นสมัยนั้นเนี่ยบรรลุธรรมเพราะว่าการฟัง ฉะนั้นการถ่ายทอดเสียงในส่วนใดก็ตาม หรือแม้แต่ที่ครูอยู่ในโรงเรียน ได้แนะนำพร่ำสอนลูกศิษย์ ก็เป็นการพูดให้ฟัง เราในฐานะที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นปู่เป็นย่า เป็นตาเป็นยาย พูดคุยแนะนำพร่ำสอนลูกหลานให้เขานั้นได้ปฏิบัติในแนวทางที่ถูกต้อง เมื่อเขานำไปประพฤติปฏิบัติ ชีวิตก็พบแต่ความดีงาม เช่นเดียวกัน ฉะนั้นการฟังเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ฟังสิ่งใหม่ ประโยชน์ประการที่สอง ได้ใส่ใจเรื่องเก่า บางทีบางครั้งเราฟังเทศน์ฟังธรรม หรือว่าฟังคำซ้ำๆ ซากๆ จากพ่อแม่จากผู้ปกครอง บางทีอาจจะเกิดความรู้สึกว่าเบื่อ เบื่อในคำพูดคำเดิมเหลือเกิน ทำไมถึงเบื่อ เพราะว่าเราไม่ได้ทำ ไม่ได้ลงมือปฏิบัติ ถ้าเราลงมือปฏิบัติแล้ว แล้วก็ได้ผลแล้วเนี่ย รับประกันได้ว่าครูบาอาจารย์พ่อแม่ผู้ปกครองท่านจะไม่พูดซ้ำคำเดิมเด็ดขาด เช่นเดียวกันกับที่พระสงฆ์ท่านได้ถ่ายทอดหลักธรรมคำสอนเนี่ยให้กับพุทธศาสนิกชนได้ยินแล้วก็ได้ฟัง ถือว่าเป็นหน้าที่โดยตรง ฉะนั้นสิ่งใหม่ๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นในจิตใจของเรา ประการที่สาม เมื่อฟังธรรมแล้วบรรเทาความกังขา คือความสงสัยของเราเนี่ยบางทีบางครั้ง มันมีอยู่เยอะมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของชีวิต เรื่องของนามธรรม หรือเรื่องราวต่างๆ ที่มันพิสูจน์ด้วยสายตา พิสูจน์ด้วยสัมผัสเองไม่ได้ มนุษย์เกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน อันนี้ไม่สามารถที่จะพิสูจน์ทางด้านกายภาพได้ มีแต่เรื่องของจิตวิญญาณล้วนๆ บางครั้งก็เป็นความจริง บางครั้งก็เป็นความเชื่อ บางครั้งเราก็หลงผิดในการไปแสวงหาในสิ่งที่มันพิสูจน์ไม่ได้ แล้วก็หลงเชื่อไป จนในที่สุดชีวิตก็ประสบแต่ความล้มเหลว หรือว่าไม่ประสบผลสำเร็จก็มีเยอะแยะ ฉะนั้นความเชื่อกับความจริง โยมต้องแยกให้ออก ความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญา มีเหตุมีผล อันนี้เรียกว่าศรัทธาญาณสัมปยุต แต่ความเชื่อที่ไม่มีเหตุมีผล อันนี้เรียกว่าศรัทธาญาณวิปปยุต เช่นเดียวกัน บุคคลในโลกนี้เมื่อศึกษาหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ปฏิบัติตามท่านเปรียบเทียบเหมือนกับเขาโค ก็คือเขาของวัวนี่แหละ มันมีอยู่แค่สองเขา นั่นคือคนรู้แล้วลงมือปฏิบัติ แต่คนที่รู้แล้วไม่ลงมือปฏิบัติ เปรียบเสมือนได้กับขนโค ซึ่งมีจำนวนมาก ใครจะไปนับขนโคที่อยู่บนผิวหนังของโคตัวหนึ่ง ยังไงมันก็นับยาก อาจจะหลายแสนหรือว่าอาจจะเป็นล้านเส้นก็มี โดยเฉพาะเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้มีการถกเถียงของเรื่องธรรมะเยอะแยะมากมาย จะเป็นในส่วนของฆราวาสก็ดี จะเป็นในส่วนของพระสงฆ์ก็ดี ที่เราเห็นแล้วก็ได้ยินได้ฟังปรากฏตามสื่อในโซเชียลมีเดียต่างๆ จะเห็นได้ว่ามีการถกเถียงกันในเรื่องของหลักธรรม ถกเถียงในเรื่องความจริงของชีวิต หลักฐานมาจากไหน จริงบ้างไม่จริงบ้าง เป็นความเชื่อของครูบาอาจารย์บ้าง สิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็ถกกันเพื่อให้เกิดปัญญา แต่ถกไปถกมามันกลายเป็นขนโค ก็คือมันมีมาก ไม่ได้ลงมือปฏิบัติ แต่เขาโคซึ่งมีแค่สองเขานั่นก็คือคนที่รู้แล้วลงมือปฏิบัติ ให้ได้ผลตามหลักคำสอน ฉะนั้นการฟังเนี่ยมันจะบรรเทาความสงสัย แต่ความสงสัยของคนที่มีจิตใจที่ยังวุ่นวายอยู่ จิตใจยังไม่สงบพอ ความสงสัยมันก็จะมีอยู่ร่ำไป แต่บุคคลที่วางตัวเป็นกลาง ทำตัวให้พอดี เข้าใจในหลักของธรรมชาติ เข้าใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่มันเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรา ก็จะเป็นคนที่สบายๆ ไม่ค่อยสงสัยอะไรมากนัก เพราะว่าใจเขามีความสะอาด มีความสว่าง แล้วก็มีความสงบ ฉะนั้นพื้นฐานจิตใจเรานี่สำคัญ ศาสนาพุทธเรานี่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองที่ได้เปรียบกว่าศาสนาอื่น ก็คือเรื่องของสมาธิภาวนา ฉะนั้นความสงบเยือกเย็นของจิตของใจของเราเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราฝึกตนอยู่บ่อยๆ คำว่าฝึกก็คือฝึกโดยการนั่งหลับตา ฝึกโดยการนั่งหลับตาเนี่ยเอาไปใช้ตอนไหน เอาไปใช้ตอนลืมตา ฉะนั้นสมาธิมีอยู่สองแบบ คือสมาธิขณะหลับตา กับสมาธิขณะที่เราลืมตา เวลาเราเดิน เรากระดิกพลิกแพลง เราหยิบของ เราปฏิบัติหน้าที่ หรือทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นมันไม่มี หรือว่ามันมีน้อยที่สุด และก็ไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหาย แสดงว่าเรามีสมาธิอยู่กับเนื้อกับตัว ปฏิบัติธรรมนี่อยู่ที่ไหนก็ได้ ไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่ที่วัด แต่วัดก็เป็นพื้นฐานเบื้องต้นที่เราจะต้องศึกษา ร่างกายยาววาหนาคืบกว้างศอกที่พร้อมด้วยสัญญาและใจ เป็นแหล่งศึกษาธรรมะโดยตรง ก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ที่มีกาย มีจิต มีวิญญาณ เราจะพูด เราจะทำ เราจะคิด มีสมาธิก่อน มีตั้งสติให้ได้ ตั้งหลักให้ได้ ขณะพูด ขณะทำ ขณะจิตใดๆ ก็ตามนี่ เราเอาสัมปชัญญะ คือความรู้ตัวทั่วพร้อม มากำกับเป็นหางเสืออีกครั้งหนึ่ง แล้วความผิดพลาดนี่มันจะเกิดได้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นทักษะในการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะทำให้เรานี่ปลดเปลื้องหายความสงสัยในสิ่งต่างๆ พื้นฐานจิตมีความสำคัญมากอยู่พอสมควร นี่ก็คือประโยชน์ประการที่ 3 ในการฟังธรรม ก็คือบรรเทาความกังขา ประการที่ 4 เป็นสัมมาทิฏฐิ อันนี้สำคัญมาก ทิฏฐิแปลว่าความเห็น เป็นคำกลางๆ ไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดี ถ้ามีคำมาต่อข้างหน้า เช่น มิจฉาทิฏฐิ นี่ก็คือความเห็นผิด ยกตัวอย่างเช่น บุคคลไม่เชื่อว่าโลกหน้ามีจริง หรือว่าคนเราตายไปแล้วเนี่ยมันก็คือดับสูญ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่เราจะเชื่อได้ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะสมัยนี้ มีการถกเถียงกันตั้งแต่สมัยก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นในโลก เขาถกกันเรื่องของปรัชญาชีวิต ถกเรื่องของโลกนี้โลกหน้า ถกในเรื่องของความเป็นมงคลไม่เป็นมงคล แล้วก็เรื่องราวจิปาถะ ฉะนั้นชมพูทวีปนี่เป็นบ่อเกิดของปรัชญา เป็นบ่อเกิดของศาสนาเยอะแยะมากมาย จนกระทั่งในปัจจุบันนี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่อย่างดาษดื่น คนเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเมื่อใดจิตของเราตั้งอยู่ในมิจฉาทิฏฐิ ไม่ได้เชื่อในเรื่องที่นักปฏิบัติหรือว่านักวิทยาศาสตร์ได้วางหลักเป็นหลักทฤษฎีไว้เรียบร้อยแล้ว ผ่านการพิสูจน์แล้วก็ได้ผลมาแล้วเนี่ย ถ้าตั้งตนไม่ถูกต้อง <coughs> การปฏิบัติของเขาก็จะไม่ถูกต้องเช่นเดียวกัน ส่วนคำที่เอามาต่อหน้าแล้วก็ถูกต้องนั้นก็เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ เป็นข้อแรกของอริยมรรคมีองค์แปด เป็นทางสายกลางในทางพระพุทธศาสนา เป็นสิ่งที่พระองค์นี่ทรงพร่ำสอนพระสงฆ์ พร่ำสอนพุทธศาสนิกชนเพื่อให้เดินตามทางที่พระองค์ได้วางแนวเอาไว้ เปรียบเสมือนกับถ้าเรามีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องแล้ว อีกเจ็ดข้อที่เหลือ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวายามะ สัมมาอาชีวะ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสมาธิ มันจะถูกต้องทั้งหมด เหมือนกับรถไฟที่มันจะมีโบกี้ แล้วก็มีหัวรถจักร หัวรถจักรเปรียบเสมือนสัมมาทิฏฐิ ลากโบกี้รถไฟไปทุกตู้ มันก็ไปสู่จุดหมายปลายทางที่เดียวกัน สัมมาทิฏฐิคือการที่เราเนี่ยมีความคิดเห็นที่ถูกต้องที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนี่เป็นเบื้องต้นแล้ว มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยตกอยู่ภายใต้ของเหตุและก็ผล เช่นเดียวกันกับที่เรามางานศพ คนเรามีจุดตั้งต้นคือความเกิด ใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง ตามบุญที่เราได้สะสมมา ตามการใช้ชีวิตโดยความเสี่ยงไม่เสี่ยง หรือแม้แต่บุญกรรมในอดีต มันเป็นเครื่องหนุนนำ หรือว่าทำให้เราในชีวิตสั้นที่เรียกว่ากรรมตัดรอนเนี่ยก็มี เพราะฉะนั้นแต่ละคนมีบุญแล้วก็มีกรรมไม่เท่ากัน ฉะนั้นสัมมาทิฏฐิเนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์ประการที่สี่ ประโยชน์ข้อที่ห้า มีสติมั่นคง สตินี่ถือว่าเป็นเครื่องตื่นอยู่ในโลก สติโลกัสมิงชาคโร ถ้าเราขาดสติลองคิดดูว่าชีวิตของเราเนี่ยจะไม่มีความผิดพลาดแค่ไหน อย่างเมื่อกี้อาตมาเดินทางมาวัด การจราจรอาจจะดูคับคั่ง แล้วก็เนื้อที่ของถนนนี่แคบลง เพราะว่าจะมีงานงิ้วหรือว่างานนมัสการศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ก็นั่งรถมา พนักงานขับรถก็ขับค่อยๆ แต่มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ก็ขับมาค่อยเหมือนกัน แต่ว่าตาไม่ได้ดูถนน ตามองดูข้างทาง จนโชเฟอร์ต้องบีบแตร ทำให้เขาเนี่ยมีสติตื่นรู้ขึ้นมาให้ทันอย่างท่วงที แต่ถ้าความผิดพลาดของเราเนี่ยมันขาด มันบกพร่องไป ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะถึงแก่ชีวิต แต่บางเรื่องอาจจะมองดูเป็นเรื่องเล็กๆ เช่น เราเดินไปแล้วก็ไม่ได้มองดูอะไรอย่างทั่วถึง เท้าก็ไปเตะเอาแก้วแตก แก้วอาจจะใบละไม่กี่บาท 5 บาท 10 บาท แต่ความเสียหายในทางธรรมมันเยอะกว่า 5 บาท 10 บาท 10 บาท เพราะว่าเราขาดสติ ฉะนั้นสติดีจะมีรอยยิ้ม สติถูกทิ่ม รอยยิ้มจะไม่มี สติมาปัญญาจะเกิด สติเตลิดจะเกิดปัญหา สติมาปัญญาสดใส สติจากไปไฟเผาอารมณ์ พุทธเจ้าเนี่ยสอนให้ภิกษุทั้งหลายเนี่ยมีสติอยู่ในวงจรของชีวิตไม่ได้ไกลมาก อยู่ที่ลมหายใจเข้า อยู่ที่ลมหายใจออก ซึ่งเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงกายของเราให้ตั้งอยู่ได้ เรียกว่าลมอัสสาสะ ปัสสาสะ บางครั้งเราอาจจะมองไปในระยะเวลาขอบเขตสายตา ว่าเราจะมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมแค่ไหน แต่ถ้าใกล้เข้ามาอีกทุกลมหายใจ เรามางานศพก็เช่นเดียวกัน บางครั้งเราไปสัปดาห์หนึ่งหนึ่งศพหรือสองศพ หรือเดือนหนึ่งหนึ่งศพ แต่จะมีสักกี่คนเนี่ยที่ระลึกรู้ได้ว่า การเจริญภาวนาหรือว่าการเจริญกรรมฐานก็คือมรณานุสติ นึกถึงความตายที่จะมาถึงแก่ตน จะมีกี่คนคิดว่า เอ๊ะ โอกาสต่อไปอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ ที่ไปนอนอยู่บนเชิงตะกอน ให้คนที่รู้จักมักคุ้นนี่เข้ามาร่วมในงานศพ ฉะนั้นการที่เราอยู่กับสิ่งเหล่านี้ โดยเฉพาะงานอวมงคล หรือว่างานที่เกี่ยวกับความตาย บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นมงคล ไม่ควรพูดในเรื่องเหล่านี้ แต่เรื่องของความเป็นมงคลของชีวิต มันพูดได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่เราไม่คาดคิดมาก่อน แต่ในกรณีของคุณพ่อพูนศักดิ์ ตั้งจิตเวชประเสริฐ ท่านมีอายุ 72 ปี เมื่อสัก 10 กว่าวันที่ผ่านมา อาตมาก็มาอบยาสมุนไพรที่นี่แหละ ทุกครั้งที่มานี่ก็จะมองไปยังบ้านหลังนี้ บ้านของคุณพ่อ ก็เฝ้ามองดูที่ท่านได้ปลูกต้นไม้ ได้ทำนั่นทำนี่ จนต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตเติบใหญ่ขึ้นมา ก็เป็นความสุข เป็นความพอใจของบุคคลที่สูงวัย ในการปลูกต้นไม้ ในการทำอะไรที่มันเกิดความสบายอกสบายใจ ก็ทราบข่าวว่าท่านป่วย อยู่มาวันหนึ่งก็ท่านก็ได้เสียชีวิตลงไป นั่นหมายความว่าสัจธรรมของชีวิตของมนุษย์เรานี่เกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลาง แล้วก็แตกสลายไปในที่สุด ตั้งอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของธรรมชาติด้วยกันทุกคน แต่ก่อนที่เราจะละจากโลกนี้ไปเนี่ย เราควรที่จะทำอะไรเอาไว้เพื่อให้เป็นอนุสาวรีย์ของครอบครัว เป็นคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของบุคคลที่อยู่รอบข้าง เพื่อที่จะเอาเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ แต่อย่างน้อยที่สุด การก่อร่างสร้างตัว การก่อร่างสร้างชีวิต เพื่อทำให้คู่ชีวิต ทำให้บุตรหลาน ทำให้ลูกหรือว่าบุตรธิดาอยู่ในครอบครัวเนี่ย ได้เป็นคนดี ได้มีการศึกษาที่ดี ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่ง ฉะนั้นการที่เรามีสถาบันอันอบอุ่นที่อยู่ใกล้ชิดเราที่สุดก็คือสถาบันครอบครัว เป็นบ้านที่อบอุ่น เป็นบ้านที่มีความสุข มีความประเสริฐ แล้วก็บุคคลที่อยู่เบื้องหลัง เมื่อท่านละจากโลกนี้ไปแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ เพราะรับประกันไม่ได้ว่าท่านจะไปอยู่ในที่แห่งใด แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย บุคคลที่ท่านได้ทำหน้าที่ก่อน เรียกว่าบุพการี โดยเฉพาะบทอนุโมทนาที่พระคุณเจ้าได้แสดงเอาไว้ หรือว่าสวดทุกวันหลังจากให้พร อะทาสิเม อกาสิเม ญาติมิตตา สขา จะ เม เป็นต้น ก็คือบุคคลที่ท่านได้ทำกับเราก่อน ก็คือเป็นบุคคลที่ให้สิ่งนี้แก่เรา บุพการีให้สิ่งนี้แก่เรา ให้อะไรบ้าง ให้ชีวิต ให้การศึกษา ให้ความอบอุ่น ให้การป้องกันภัย ท่านได้กระทำสิ่งนี้แก่เรา กระทำกับเราก็คือหมายความว่าท่านเป็นเปรียบเสมือนกับพรหม มีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ให้ความรัก ให้ความห่วงใย ลูกได้ดิบได้ดีท่านก็มีมุทิตา ลูกทำอะไรที่มันผิดพลาดท่านก็เฝ้าดูแล้วก็แนะนำว่ามันไม่ถูกไม่ควรนะ ชี้ทางสวรรค์ให้อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ความหมายประการที่สามก็คือท่านเป็นเพื่อน คำว่าเพื่อนในที่นี้หมายความว่าเป็นเพื่อนร่วมเกิด ร่วมแก่ ร่วมเจ็บ แล้วก็ร่วมตาย เหมือนกับพวกเราที่คนที่นั่งอยู่ที่นี่ บางท่านอาจจะรู้จักกัน บางท่านไม่รู้จักกัน แต่ทุกชีวิตไม่ว่าจะนับถือศาสนาใดก็แล้วแต่ เราล้วนเกิดมาเป็นเพื่อนร่วมเกิด ร่วมแก่ ร่วมเจ็บ แล้วก็ร่วมตายด้วยกันทั้งนั้น เอาละ วันนี้ใช้เวลามา 20 นาทีในการชี้แจงแสดงธรรม ในงานฌาปนกิจศพของคุณพ่อพูนศักดิ์ จิตเวชประเสริฐ ซึ่งได้ละจากโลกนี้ไปเมื่อ 3 วันที่ผ่านมา นำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่บุคคลที่เป็นภรรยา เป็นพี่สาว เป็นลูก แล้วก็เป็นญาติโดยสายโลหิต ญาติโดยธรรม ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ นิมนต์พระสงฆ์ไปสวดมาติกา สวดพระอภิธรรม แล้วก็วันนี้ได้ทำพิธีฌาปนกิจศพ ฉะนั้นท้ายที่สุดนี้ก็ขออ้างอิงบุญกุศลหวังที่คณะญาติได้กระทำบำเพ็ญมา เพื่อน้อมอุทิศให้กับคุณพ่อพูนศักดิ์ จิตเวชประเสริฐ ถ้าหากว่าตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ หากมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป และจงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ดังแสดงมาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ สาธุ อนุโมทนามิ